ออกงานเดินแบบครั้งแรกแล้วล่ะค่ะสำหรับป้าแต๋นค่ะซุปตาเลยทีเดียวค่ะสำหรับลุงพลกับป้าแต๋นทั้งมีผู้ใหญ่ใจดีหลายฝ่ายนั้นช่วยสร้างบ้านซื้อรถจักรยานยนต์ให้อีกด้วยมอบเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านให้นอกจากนี้ยังมีการไปออกรายการทีวีด้วยค่ะซึ่งทุกครั้งที่ไปออกรายการทีวีนั้นลุงพลและป้าแต๋นก็จะจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมกันอย่างทีเดียวล่าสุดนี้เรียกได้ว่าทำเอาห้างแตกเลยทีเดียวค่ะเมื่อลุงพลกับป้าแต๋นได้ไปออกอีเวนต์มีการเดินแบบช่วยงานกุศลให้กับน้องหมาน้องแมวและพบปะกับแฟนคลับที่มารอชมทำเอาห้างแทบแตกเลยทีเดียวอีกทั้งลุงพลยังเปิดใจว่าครั้งนี้ที่มาช่วยเดินช่วยงานอื่นๆก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของทายาทที่สำคัญงานนี้ทั้งลุงพลและป้าแต๋นเองนั้นก็จัดเต็มทุกอย่างเลยแหละค่ะโดยเฉพาะป้าแต๋นที่ทั้งแต่งหน้าทำผมแต่งตัวแล้วล่ะก็สวยจนจำไม่ได้เปลี่ยนลุคใหม่เป็นคนละคนไปเลยจนมีชาวเน็ตเข้ามาชมว่าโอ้โหป้าแต๋นนั้นก็คล้ายขวัญอุสาเหมือนกันนะคะเนี่ยจะเหมือนขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ